वक्रतुण्डमहाकाय सूर्यकोटिसमप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा।
สวัสดีค่ะ Mahadevi phayakorn ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับคลิปวิดีโอหนึ่งในสิบสองราศีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีเมถุน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ จงขจัดความกลัวออกไปจากหัวใจ จงขจัดความกังวลออกจากชีวิต เดินหน้าสู้ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ ข้อความนี้บทความนี้ใช้ได้ทุกโอกาส เนื่องในขณะนี้วิกฤตเข้าปีที่สามเนาะกับโควิด ที่พรากชีวิตฆ่าชีวิต หลายๆสิ่งไม่เพียงแต่ชีวิต แม้แต่กิจการแม้แต่การงาน หลายๆสิ่งหลายๆอย่าง สิ่งที่ไม่เคยพบเจอเราก็ได้พบเจอ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความเชื่อมั่น คือความตั้งมั่นที่เราจะทำให้เราก้าวผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ ดวงชะตา ศรัทธาก็จะโยงใยเข้ามาหากันเชื่อมถึงกัน บางทีไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บางอย่างที่ต้องได้ แต่มันไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร เหมือนเราทำดีที่สุด แต่ทำไมถึงไม่ได้ ก็เหมือนการซื้อหวยเลยค่ะ ซื้อสิบยี่สิบตัว ดวงมันจะไม่ถูก มันก็ยังไม่ถูก แต่คนที่จะถูกซื้อตัวเดียวก็ถูก คือบางที การที่เราเชื่ออย่างมีสติ เชื่ออย่างมีเหตุผล มันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราสร้างเป็นพลังบวกได้ มหาเดวีก็คือพูดย้ำๆอยู่เสมอ เพราะศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จค่ะ ขอเป็นพลังใจให้กับทุกคนให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรค หากมีสิ่งใด หากมีอะไรที่ต้องการติดต่อมหาเดวีก็แอดไลน์ แอดเฟซบุ๊ก หรือโทรศัพท์เข้ามาถามได้ สิ่งใดที่ช่วยได้ก็ยินดีค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายชาวราศีเมถุนประจำปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ คุณจะได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูจากญาติผู้ใหญ่หัวหน้างาน ผู้ใหญ่จะอุปถัมภ์ค้ำชู ปีนี้ ลองขอพรจากองค์เทพที่เป็นผู้หญิง หรือนานางนาคี หรือองค์เทวี คุณจะมีโชคสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตค่ะ ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง มีปากมีเสียงเกิดขึ้น การทะเลาะวิวาท มีปากมีเสียง บางครั้งเราไม่ได้ดึงดันเอาเรื่องกับเขา เขามาดึงดันเอาเรื่องกับเรา จะได้เดินทางไกล เกี่ยวข้องกับเกณฑ์การเดินทาง ขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัดต่างอำเภอ การเดินทางไกลครั้งนี้จะประสบความสำเร็จค่ะ มีเกณฑ์การลงทุน เกณฑ์การลงทุนนี้บ่งบอกไปได้ว่าจะประสบความสำเร็จค่ะ ระมัดระวังบริวาร คนรอบข้างจะทำให้คุณต้องทุกข์ต้องกลุ้มเป็นกังวล บริวารลูกน้องลูกหลานก็เป็นไปได้ค่ะ สิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไม่เป็นดังใจ คิดไว้แพลนไว้แต่ไม่เป็นดังใจค่ะ ระมัดระวังสุขภาพ อาการเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้เป็นหวัด สุขภาพระวังการล้มหมอนนอนเสื่อเกิดขึ้นค่ะ มันดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ การงานสุมรุมเร้ามีเรื่องที่ต้องทำต้องจัดการ หลายสิ่งหลายอย่างประดังเข้ามา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้น มันคือบ่วงชะตากรรมที่คุณต้องพบเจอ ความเจ็บปวด ความทรมานใจที่คุณต้องชดใช้ อุปมาอุปไมยไปว่า หากสิ่งใดที่คุณทำดีไว้ จะต้องได้สิ่งที่ดีกลับตอบแทนเข้ามา แต่หากคุณทำกรรมไม่ดีไว้ นั่นถึงเวลาที่คุณต้องชดใช้ เพราะฉะนั้น องค์มหาเทวี หรือองค์นาคี องค์เทพที่เป็นผู้หญิง คือขึ้นเด่นชัดสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะ ขอพรจากพระองค์ พระองค์จะนำทางให้คุณก้าวผ่านพ้นอุปสรรค การเฉลิมฉลอง การงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานเฉลิมฉลอง ที่คุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันค่ะ หัวใจคือความเจ็บปวด คือความทรมานใจ การพลัดพราก การจากลา ความเจ็บปวด แต่เกณฑ์การงานจะผ่านพ้นจะคลี่คลาย เกณฑ์การเดินทางไกลต่างประเทศจะประสบความสำเร็จค่ะ โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ มีเกณฑ์การถูกหวยรวยเบอร์ มีโชคมีลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ค่ะ ชีพจรรองเท้าอยู่ไม่ค่อยติดที่ มีเกณฑ์การเดินทาง อย่างที่บอกขึ้นเหนือล่องใต้ไปต่างจังหวัด หรือเดินทางไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ค่ะ ปีนี้เป็นปีที่คุณต้องยืนหยัดด้วยตัวเอง ต้องสู้ด้วยตัวเอง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แม้จะมีผู้ใหญ่เข้ามาอุปถัมภ์ค้ำชูคอยช่วยเหลือ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างใดก็ตาม คุณต้องยืนหยัดด้วยตัวเองค่ะ สรุปสำหรับชาวราศีเมถุน ประจำปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบห้า เกณฑ์ความรัก ไม่ว่าคุณจะยังโสดหรือมีคู่ เกณฑ์ความรักช่วงนี้ยังคงเป็นไปได้เรื่อยๆ คนโสดอาจจะพบเจอคนถูกใจบ้าง แต่ยังคงไม่เป็นชิ้นเป็นอัน ก็คือยังไม่ได้คบใครเป็นตัวเป็นตน ยังคงเดินทางไปเรื่อยๆกับความโสดของตัวเอง ส่วนคนที่มีคู่ก็ละหองละแหงบ้าง สุขบ้าง ทุกข์บ้างตามประสาค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังโสดหรือมีคู่ประคองหัวใจประคองความรักให้ก้าวผ่านพ้นอุปสรรคในปีนี้ไปให้ได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การเงิน โชคลาภสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ดวงชะตาโชคลาภอยู่กับองค์นาคีหรือองค์เทวีที่เป็นผู้หญิงขอพรจากพระองค์ โชคลาภเงินทองก้อนใหญ่กำลังจะเข้ามาในมือค่ะ ส่วนในเรื่องของเกณฑ์การงานนั้น แม้จะมีอุปสรรค แม้จะมีปัญหา แต่คุณจะแก้ไขคลี่คลายจัดการไปได้ การเดินทางไกลต่างประเทศ การเรียนด้านต่างประเทศจะประสบความสำเร็จ มีชื่อเสียง มีสิ่งที่ดีๆ จะประสบความสำเร็จค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลปลอดภัยดี แต่สุขภาพไม่ค่อยดีนะคะ ระมัดระวังความเจ็บป่วย ไม่สบายปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ สุขภาพไม่ค่อยดี เพราะฉะนั้นปีนี้ชาวราศีเมถุน ระมัดระวังหัวใจความเจ็บปวด บูชาองค์เทพที่เป็นองค์เทวี หรือเป็นองค์นาคี คุณจะมีโชคก้อนใหญ่ ร่ำรวยเงินทอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ขอบคุณค่ะ